ไปแล้วนะพี่สิริบ๊ายบายครับ
เจนครับพี่ตาย
เธอ อุ้ยก่อหมดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เธอ อ่านในโทรศัพท์ยัง อ่านในโทรศัพท์ยัง
ฮัลโหลครับอันเจลหน่อยครับ
เนี่ย ขับรถไปเจอเขาหน้าโรงพยาบาลนะไล่เคสอยู่อ่ะ ได้ยินไหมอยู่เปล่า
ได้ยินพูดอยู่
พูดอะไรไม่ได้พูด
ฟังอยู่เอา
<laughs>
ทำไมอ่ะถ้าตำรวจ
เจอหน้าปุ๊บขับรถมาชนอ่ะแล้วก็แบบสวัสดีคุณตำรวจแล้วก็แบบไอ้สัตว์เนี่ย
อ่ะสนิทไงสนิทไง
โอ้
อ่ะ สอนหลานแบบนั้นน่ะดีทุกคนแหละ อย่าถือสาไปเลย
ตอนแรกก็สวัสดีคุณตำรวจเฉยๆนะแล้วก็เว้นวรรคไปแล้วก็ไอ้สัตว์ ไล่เคสอยู่นี่แบบเอ้าอึ้งเลย
สวัสดีตำรวจไอ้สัตว์
ใช่ ไปกับใครนะจำชื่อไม่ได้
สวัสดีหมอก ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์หมอกสวัสดี
นะ
เอ้า
อ่า
เฮ้ย ทีมช่วย
ขอตัง 4,000หน่อยอันเจล
มาดีมาดี มานี่มามานี่มา
นี่ไงเนี่ยตอนไล่เคส น้องน้องทีมพูดไม่เพออ่ะอันนา
เอาที่มุดว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีคุณตำรวจไอ้สัตว์
โห มาว่าไง
ลุงก็สอนอะอาโคยเนี่ยอาโคยสอน เลขอะไรเลขอะไร
เอา1151ครับมา
อะ
มีของจะให้ด้วย
อะไรจะลูก
นี่ของขวัญวันคริสต์มาส
โอ้โห เพื่อเพื่อเพื่อ
อ้าวทำไมมันกดอย่างเงี้ย
พี่สิริสวัสดีครับ
มากดรับหน่อย ของขวัญวันคริสต์มาส
จ้ะ
แล้วก็เอาเค้กมาด้วยอันที่1151
เอา คนละครึ่ง
ได้คนละครึ่งได้ ของขวัญคริสต์มาสนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รักมาที่สุดเลย
ขอให้ร่ำรวยรักเหมือนกันจ้ะ ร่ำรวยขอให้ใหญ่ขอให้กุเอ้ยไม่ใช่พูดผิด ขอให้ร่ำรวยขอให้เงินใหญ่โต หน้าที่การงานมั่นคง อ่ะ
มานี่
ว่า
ไปพาไปเอารอยสักออกมาแล้ว
จริงเหรอ ดูหน้า
หัวอ่อนแล้วนะ บ
บอกแล้วว่าโดนเอาออกไม่เชื่อ
ทำไมโดนด่ามาเหรอ
เปล่า
ไม่ได้โดนด่า
เปล่าทีมให้เอาออกน่ะ
โดน ใช่
ใช่เขาไปเอาออกเองไม่เกี่ยวกับลูก
หนูไปเอาออกเอง
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาออกเองค่ะ
เดี๋ยวน้อง
ไปเร็ว
พี่ทีมขอเค้กอันหนึ่งหนูจะตุยแล้ว
เดี๋ยว ตัวเธอแค่ผมตัวจะตัวแล้ว
โดนบูบี้
ไม่ได้พี่กำลังเล่าเรียนเสียงแบบกำลังเล่าเรียน
เปล่าอะไรเปล่าอะไร
กระเป๋า 1352
แบบเสียงกำลังเล่าเรียนแบบเสียงอยู่
ขอบคุณนะ
ดูพี่ต่ายเขาดิดูพี่ต่ายเขาล้อเลียนดิ
แปลก
ฮะเฮ้ย
<laughs>
ไอ้บวย
พี่ต่ายเขาบูบี้อะ
ไอ้บวยไอ้บวย
ๆแถมมาก
บวย
ฮะ
อยากกินบวยจังเลยบวยเปรี้ยวบวยเค็มบวยหวาน
บุ้ยเขาไม่มีใครกินนะเขามีแต่อม
อุ้ย อันนี้ไม่โอมานี่เคี้ยวเลยอ่ะเคี้ยวแล้วกรอบกรอบกรอบเลย
อืม นึกว่าเสียงควบม้า
อะไรอะใครใคร
ล้างใส่ได้ไหมเนี่ย
ใครพี่ตรงพี่ต่ายไม่ใช่ไม่รู้จักใครอ่ะ
เอาแล้วชื่อพี่ต่ายปะล่ะมาชื่อพี่ต่ายปะล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยต้องไหม
เออใช่ไหมน้องหนูไม่ได้ชื่อน้องบวยใช่ไหมหนูก็ไม่ก็ไอ้นี่ดิ
ใช่ค่ะหนูไม่ได้ชื่อบวย
อืมอืม
เออเห็นปะ
อืม อืมไม่ได้ชื่อลีนเลย มา
แรงปะ
อุ้ย
มาใส่กางเกงแก๊งมาได้ไหมอะไอตัวเนี้ย
ฮะ
อยากใส่ตัวเนี้ยกางเกงอะ
อันนี้ไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอ่ะต้องถามผู้มีระดับสูงมากกว่านี้
ไปขอใครได้บ้าง ขอใครได้บ้างวะ
เออ ไปถามพี่เฉินน่ะ
เห็นคนอื่นเขาก็ใส่ เห็นคนอื่นเขาก็ใส่กันนะ
ถามพี่เฉินเลยเอาจริงๆอยากแบบได้คำตอบที่มั่นใจและชัดเจนพี่เฉินดีสุด
โอเค ใส่ตัวนี้ดีกว่า
แกอาจจะดูดุร้ายมากแต่แกก็ไม่ได้ดุร้ายหรอกแกบ้าผู้หญิงอยู่ช่วงนี้
ไปดีกว่า
คอ 777อะ
หนู ใส่ตัวนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะเฮ้ยช่วงนี้เอาผู้หญิงไปล่อแกสักหนึ่งคนสิทิม
อะไรนะม้า
เวลาทิมไปอ่ะเวลาคุยธุรกิจอ่ะทิมพยายามพาผู้หญิงไปหนึ่งคน
โอ้โหรถพังเลยอีกที
ใช่แล้วก็แล้วแบบพี่เฉินสวัสดีค่ะ อ่า
ครับ
ไอ้รถใครเอามาใส่
ใช่ใช่
รถผมนี่แหละขอบคุณมากครับที่มาติดต่อสน
เอานี่เดี๋ยวซ่อมไปเดี๋ยวซ่อมไป
ทิมจำได้ปะเนี่ยทิม
เดี๋ยวซ่อมไป
จำได้มาเอาพี่เฉินไปล่อหนึ่งคน
ไม่ <laughs> ไม่เอาผู้หญิงไป
ไปล่าเชิญ
เอาผู้หญิงไปล่อพี่เฉินหนึ่งคน
ไปเลย
เอาผู้หญิงไปล่าเชิญ
เวลา เวลาทีมไปคุยธุรกิจทีมพยายามแบบพาสาวๆแบบเสียงใสๆขาวๆไปยืนด้วยข้าง
สบายเลยมาสบายเลย
ๆอืมนั่นแหละคือ step จริงๆพี่เฉินแบบเขาจะแบบ อารมณ์เขาจะ drop ลงมานิดนึงน่ะ
ครับ หาพี่ต่าย
ค่ะน้องบวย ค่ะน้องบวย
ไปเร็ว
ไปแล้วนะพี่ชินีบ๊ายบายครับ
เจอกันครับพี่ต่าย